สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักค่ะของชาวราศีธนู ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไป มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆกันนะจ๊ะ โอเค มาดูกันค่ะว่าชาวราศีธนู ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญ Five of Cups กับห้าถ้วย Three of Pentacles สามเหรียญ Four of Cups ค่ะสี่ถ้วย แล้วก็ Nine of Cups เก้าถ้วย อืม ธนู คุณคุณไปเจอคนที่เขาแบบ ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์กับคุณหรอ คุณกับเขาเนี่ยยังมีการพูดคุยอะไรกันอยู่แหละ แต่ว่า บางทีตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะจริงจังอะนะ อยากจะหยิบยื่นความรักความสัมพันธ์แบบ serious relationship ให้แบบขั้นสุดอะ แต่บางทีตัวเขาเอง อาจจะยัง นิ่งๆเฉยๆ แบ่งรับแบ่งสู้ถุยพูดดีๆ แบ่งรับแบ่งสู้อะไรกับความสัมพันธ์หรือเปล่า เขาจะรับมาก็แบบเหมือนรับมาไม่ค่อยแบบเต็มที่กับคุณอะ แต่เขาคุยกับคุณเขามีความสุขไหม เขาก็มีความสุข แต่คุณค่อนข้างที่จะผิดหวังกับสิ่งที่เขาตอบกลับมาหาคุณอะนะ คืออาจคุณอาจจะคุยกับคนที่เขาแบบว่า เขายังคง มีความสุขกับชีวิตเขาอยู่อะค่ะ ต่อให้แบบจะยังไม่ต้องมีความรักหรือเขาเรียกอะไรวะ ยังไม่ต้องมีแฟนอะไรเงี้ย เขาก็แฮปปี้ดี แล้วตอนนี้การที่คุณกับเขาคุยอยู่มันเหมือนกับว่าทำความรู้จักอะไรกัน สามเหรียญคุณอาจจะ รู้จักกับเขาในแบบที่เป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักหรืออะไรแบบเนี้ยในในช่วงแรกก่อน แต่คุณเองก็ค่อนข้างที่จะซีเรียสและแบบอยากจะจริงจังกับเขาแล้วอะ แต่บางทีการที่เขามองเฉยๆหรือการที่เขาไม่ได้รับความรักอะไรจากคุณแบบเต็มที่ขนาดนั้นมันทำให้คุณค่อนข้างที่จะเสียใจ เสียความรู้สึกแหละ รู้สึกผิดหวังเนาะ แต่ก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้ผิดหวังจนถึงขั้นที่คุณ จะออกมาจากเขาหรอก แต่คุณแค่รู้สึกว่าเมื่อไหร่วะ กูต้อง เหมือนแบบคุณจะดูเขาไปอีกอะว่าแบบแล้วเมื่อไหร่เธอจะพร้อมที่จะมีเรา เธอจะพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์กับเราหรออะไรอย่างเงี้ย อืม คุณก็ยังไปต่อนะคะ ไปต่อแบบเฟลเฟล ไปต่อแบบ จะลองดูซิว่าเออถ้าแบบต่อไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อกับมึงเนี่ย แต่ตอนนี้กูแทบอยากจะจับปั้มแล้วแทบแบบอยากจะจริงจังกับมึงขั้นสุดแล้วแต่มึงยังดูแบบเลื่อนลอย มึงยังดูแบบมีความสุขอะไรของมึงอยู่เนาะอะไรเงี้ย มึงไม่อยากสิบถ้วยหรอ กูมีอีกถ้วยนึงให้นี่เป็นครบสิบเลยนะ กูพร้อมมากเลย มึงไม่พร้อมจริงหรออะไรเงี้ย ได้โปรดรับกูไปเถอะอะไรเงี้ย เสียงก็แหบนะสารแนมมาเล่นใหญ่เล่นโตอ่ะเดี๋ยวดูสิ คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงนะคะในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างมาดูกัน The Devil Six of Wands ก็หกไม้เท้า Ace of Pentacles ค่ะแปดเหรียญ The Hierophant Two of Cups ค่ะสองถ้วย ให้สาวว่านะคนที่คุณนึกถึงอ่ะบางทีตัวเขาเองอ่ะ เอ่อ อาจจะอยู่ช่วงกระหมกมุ่นหมักหมมอะไรบางอย่างอ่ะคือเหมือนเขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาเขาสนใจหรือโฟกัสอะไรเขาค่อนข้างจะจะชอบในสิ่งสิ่งนั้นแล้วก็จะจะดู passion เยอะอะค่ะหรือบางทีอะ ความรักความสัมพันธ์มันอาจจะเป็นอารมณ์ที่ว่า เขายังไม่อยากแบบว่าให้ใครมารั้งเขาขนาดนั้นแต่ถามว่าเขา มีความสัมพันธ์ที่จริงจังอะไรได้ไหม เขามีได้นะแต่คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เขาชอบจริงๆซึ่งบางทีตัวคุณเองการเข้ามาเขาไม่แน่ใจว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ ครอบครองไหม มึงจ้องจะมาเล่นกูอย่างเดียวมึงจะมาฟาดเราอย่างเดียวหรือเปล่าเฮ้ยเราไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เธอแบบให้เรามันคือความรักจริงๆหรือเปล่าซึ่งบางทีแบบ คุณก็คงจะแบบว่าโอ้โห กูให้มึงมาขนาดนี้มึงยังไม่รับรู้ถึง feeling ที่กูมีให้มึงเหรอนี่มันหนึ่งเหรียญแบบใหญ่ถ้าจะเฟี้ยงหน้ามึงใหญ่กว่าเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรอ่ะ <laughs> คุณเห็นกัปตันอเมริกาป่ะที่เขาแบบว่าไอมีที่กั้นอ่ะเขาเรียกอะไรวะ เครียดแล้วอุ้ยขอโทษค่ะพูดพูดไม่พอเลยคืออีตัวนั้นนะคะคือมันเป็นที่บังอ่ะเออแล้วเขาบอกเฮ้ยกูมันใหญ่กว่านั้นแล้วนะเว้ยแต่แบบมึงมึงไม่คิดจะเข้าใจกูหน่อยเหรอวะอืม ความจริงจังของกูอ่ะ มึงมองเป็นเรื่องล้อเล่นเลยสินะอะไรเงี้ยคือไอ้สามองว่าเขาเอง มันเป็นตัวเขามากกว่าที่แบบว่า เขาอยากยัง เขาอยากยังเป็นอิสระอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็แบบว่าเหมือนกลัวการผูกมัดด้วยไอ้สาวว่าเดวิลนะบางทีสิ่งที่คุณให้เขามาเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนคุณเหมือนจ้องจะเอาเขาไหมคุณจ้องที่จะแบบว่ารวบตึงเขาแล้วก็แบบว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแบบดีจริงๆหรือเปล่าซึ่งบางทีเขาเองก็ค่อนข้างจะแบบว่าขมิกขเมียมเขาก็จะเป็นลมที่แบบว่าเอ้ยขอดูไปเรื่อยก่อนไหมเฮ้ยบางทีทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเธอเธอจะมาคุยกับเราแบบไม่เท่าไหร่แล้วเธอจะมาแบบได้กับเราอย่างเงี้ยเฮ้ยบางทีแบบเฮ้ยไม่ได้ป้าอะไรอย่างเงี้ยคือแต่มองว่ามันเป็น ถ้าคนมันจะรู้สึกอะ คุยกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกแต่ว่าไอ้นี่มันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบระวังเนื้อระวังตัวละกันคือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นหรอกแต่เขาก็แค่อยากแบบเจอคนที่แบบว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบจริงๆถูกใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเออถ้ามันได้จริงๆหรือว่าถ้ามันโอเคจริงๆแล้วใช่จริงๆอะเขาเอง แทบจะแบบว่าเข้าหาด้วยซ้ำแต่แบบว่าเออบางทีสถานการณ์ก่อนหน้านี้ค่อยอยากรู้สึกว่าอยากให้มันไปเรื่อยๆไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องเร่งเร้าอะไรกับเขามากนะคือเขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์มันมันมีความต้องการในเรื่องของความชัดเจนหรืออะไรเงี้ยแต่เขายังไม่อยากชัดเจนวิแรงแรงไปอีก เก็บแมงไปนะ เนี่ยไอ้สารลืมจริงนะที่กัปตันอเมริกาที่เขาใช้บังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คืออะไรวะ เรียกไม่ถูกอ่ะมันคืออะไรวะ โล่ โอเค มันคือโล่นะคะทุกคน โถ จะจบคลิปแล้วมึงเพิ่งนึกได้แล้วไงต่อเอ่อสถานการณ์ความรักของชาวราศีธนูอ่ะในช่วง เดือนสิงหาคมหกห้าสถานการณ์ความรักคุณเป็นไงนะมา King of Pentacles ค่ะราชาถือเหรียญ Three of Swords สามดาบ Four of Wands สี่ไม้เท้า Two of Wands สองไม้เท้า The Judgment มหากาพย์หนังอินเดียเหรอคุณคือถ้าแบบว่า เหตุการณ์มันเป็นก่อนหน้านี้ก็จริงอะแต่ถ้าจะสิงหาคมมันจะได้ข้อสรุปไหมสาวว่าคุณยังคงต้องรอคอยอะค่ะ คุณยังคงต้องเฝ้ามองตาละห้อยหงอยเหงาหงอยเง่าอะไรอย่างนี้อยู่อะเหมือนก็แบบว่ารอให้เขาตัดสินใจหรือรอให้เขาแสดงออกมารอให้มีบางสิ่งบางอย่างเปิดเผยหรือการประกาศจากตัวเขาคือสมมติว่าคนที่คุณนึกถึงอะตัวเขาเองยังไม่ได้มีความ take action เลยที่ชัดเจนขนาดนั้นเขายังมีความนิ่งในเรื่องของการตัดสินใจหรือในการที่เขาจะคิดที่แบบอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณไหม คือ เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเอาจริงๆคือเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกที่เขาจะแบบยังคิดไม่ได้หรือแบบว่ายังไม่พร้อมที่จะมีใครอะแต่คุณเองก็ต้องยอมรับว่า ถ้าเดือนสิงหาคมคุณอยากได้อะไรที่มันแบบชัดขึ้นจากเขาอะ คุณต้องยอมรับความเจ็บปวดสักนิดสักหน่อยว่าแบบอ่ะมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณอะคือถ้าแบบคุณจะให้เขามาแบบว่า เออ มาเรามาคบกันเถอะเรามาได้กันเถอะเงี้ยไม่ไม่ไม่ไอ้นี่ยังไอ้สองไอ้นี่ยังเขาจะเป็นคนที่คิดเยอะเขาจะเป็นคนที่พินิจพิเคราะห์อะไรขั้นสุดเหมือนกัน สิ่งที่คุณเฝ้ารอในเรื่องของแบบ เราอยากให้เธอชัดเจนกับเราอะเราอยากให้เธอแบบ ตอบเราทีว่าแบบเราเป็นอะไรกันเนาะแบบว่าเออเราจะคบอะไรกันไหมอะไรยังไงเพราะว่าเรารู้สึกกับเธอมาแบบมากมายมหาศาลจริงๆแต่ถ้าเธอจะแบบว่ายังนิ่งกับเราอะ เธอจะให้เรารอไปถึงเมื่อไหร่อะซึ่งถามว่าธนูเราไหม ก็ดูแล้วก็ยังรอก็ยังไม่ได้ลุกนี่ก็ยังไม่ได้เดินไปไหนเลยสักนิดสักหน่อยยังไม่เดินสักก้าวหนึ่งเลยคุณก็ยังรออยู่แต่เราแบบเราชอกช้ำรอแบบโถมึง รอไปเรื่อยๆรอแบบไม่คิดชีวิตค่ะรอรอแบบสู้สู้สุดสู้สุดใจอะคุณอะเพราะอะไรอย่าจริงจังกับเขา ยังไงไอ้สาว่านะธนูอะเดือนสิงหาคมคุณยังแบบ ยังเป็นการรอรอให้คนคนนี้คิดรอให้คนคนนี้ตัดสินใจด้วยแบบว่าความไม่ได้ดั่งใจของตัวคุณเองนี่แหละ <laughs> ความนิ่งของมึงนี่มันช่างทำร้ายกูอย่างแสนสาหัสอะไรเงี้ยอืม คุณรอก่อนนะไอ้สัสแค่รู้สึกว่า สิงหาคมคุณยังไม่ได้เลยที่มันชัดเจนจากเขาหรอกแล้วมันก็เป็นอารมณ์ที่ว่าคุณเองก็รอให้เขามาตัดสินใจหรือรอให้เขามา เปิดเผยความรู้สึกอะไรกับคุณซึ่งไอ้สามองว่าเขาเองจะค่อนข้างคิดเยอะหรือบางทีคนนี้เป็นคนที่แบบว่านิ่งเก็บอาการไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกขนาดนั้น ซึ่งมันก็จะทำให้คุณ เจ็บปวดหัวใจ นิดนึงอ่ะอืม ไม่ได้ดังใจไงกัดฟันแล้วเนี่ยก็แบบอืมแต่ก็ดูรอนะก็ดูแบบ ก็ดูไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็ก็ยังนิ่งๆอยู่คุณอะเหมือนดูท่าทีเขาอยู่เพราะใจคุณมันตั้งมั่นไงเนี่ย คุณอยากจะแบบ ปิดปิดปิดกับเขาอืมอยากจะสีไม้เท้าคอมมิเมนต์ต้องเข้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอ่านิดนึงก็ต้องรอนิดนึง คนที่ชาวราศีธนูนึกถึงในช่วงสิงหาคมหกห้าสถานการณ์ความรักของเขาเป็นอย่างไรมา Ace of Wands ค่ะหนึ่งไม้เท้าอู้ ตีปาก Ace of Pentacles ค่ะหนึ่งเหรียญ อะไรอะ Queen of Swords ราชินีถือดาบ Four of Cups ค่ะสี่ถ้วย Nine of Swords อัศวินถือดาบแล้วก็ Page of Wands เนี่ยพูดผิดอีกแล้ว <laughs> Page of Pentacles ค่ะเด็กถือเหรียญ Oh my god เอ่อ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ อ่ะพูดผิดอีกแล้วคนที่ชาวราศีธนูนึกถึงอะค่ะในช่วงสิงหาคมหกห้าแต่ว่า เขาเองจะรู้สึกแบบ เซ็งๆกับความสัมพันธ์นะคือมันเป็นอารมณ์ของคนสองคนที่มีความรู้สึกหรือเลเวลความรู้สึกที่มันไม่เท่ากันสักเท่าไหร่แหละคือสมมติว่า มันมันชัดมากเลยนะคือบางทีตัวชาวราศีธนูเองคุณเองก็ค่อนข้างจะจริงจังหรือซีเรียสกับคนคนนี้มากๆแล้วสิ่งที่คุณอยากได้จากเขามันคือหนึ่งเหรียญนะเข้าใจปะความใหญ่ความโตเนาะความที่แบบว่าอาจจะมีความขึงขังหรือแบบว่าเฮ้ยบางทีเราแบบ อยากให้เธอรู้นะว่าเราจริงจังอะแล้วพอมันไม่ได้อย่างที่หวังแล้วคุณเองก็อาจจะมีความแบบนิ่งๆหรืออาจจะดูเย็นชาอะไรกับเขาเพราะความที่เขาทำอะไรไม่ได้ดั่งใจคุณส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มีความสุขที่ดีกับคุณแหละการ take action ของเขาอ่ะเขาก็อยากที่จะมันให้มันไปได้เรื่อยๆกับความสัมพันธ์แต่เหรียญนะถ้าเธออยากจะได้ถุยไปดีๆเหรียญนะเธออยากจะได้ใหญ่ขนาดนั้นนะเราว่าเรายังให้เธอได้ไม่ขนาดนั้นอะเธอเอาเหรียญบาทไปก่อนได้ไหมคือเหรียญสิบอะอย่าพึ่งคือบางทีเรา บางทีมันต้องใช้เวลาในการที่จะทำให้เหรียญมันใหญ่ขึ้นเธอต้องเข้าใจเราก่อนดิคือเรามีแค่แค่เหรียญบาทอะเธอเอาไปก่อนได้ปะนี่นี่ดีแล้วนะมันไม่ใช่เหรียญสลึงอะมันเป็นเหรียญบาทมันก็ดีแล้วนะถ้าเธอจะเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบบางทีเราอยากให้ความสัมพันธ์มันมันไปแบบไปเรื่อยๆอะไรก่อนได้ไหมอะคือบางทีเราก็พยายามอยู่นะแต่ถ้าเธอจะเอาแบบให้มันแบบแน่ชัดหรือให้มันชัดเจนขนาดนั้นเราว่ามันมันไม่น่าได้จริงๆอะโอ้แป๊บนึงนะคะโทรศัพท์มา ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอโทษนะ ช่วงนี้สะสมของบ่อยมากเลย โอ้ยพี่เคอรี่อืมก็คือ ถึงไหนแล้วล่ะ คือไอสามองว่าเขาเองอ่ะ ก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่ความต้องการของคนสองคนไม่ตรงกัน คือจะให้เขารับอะไรจากคุณเลย หรือว่าคุณกดดันที่แบบว่า คือต่อให้คุณไม่พูดชัดเจนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่มันก็เหมือนเป็นอารมณ์ที่ว่ามันมีความแบบกดดันเขาอยู่ภายในที่แบบว่า เออเขารู้นะว่าตัวคุณอ่ะ ก็อยากที่จะคอมมิชเมนต์กับเขาแล้วแหละ แต่บางทีสิ่งที่เขาให้กับคุณได้มันก็เป็นมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าอยากไปเรื่อยๆแล้ว แต่อยากไปต่อไหมมันก็อยากไปต่ออ่ะ อืม จะให้รับเลยมันก็คงแบบ ถ้ามันยังไม่ใช่อารมณ์ที่เขาอยากจะรับ เขาก็คง ยังไม่อยากรับด้วยความที่ไม่เต็มใจอะไรแบบนั้นอะไรอย่างนั้นน่ะ อืมไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวราศีธนูนะคะมา Six of Pentacles หกเหรียญค่ะ The Hierophant Six of Wands หกไม้เท้า Confusion ค่ะ Misunderstanding with upon the star Communication Abundance Waiting เอาละธนู ไอสาก็ไม่คิดว่าคุณจะล้มเลิกความตั้งใจหรอก คือคุณก็รอดูเขาแหละ แต่คุณแค่รู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายที่แบบว่า พร้อมมากอะ คือคุณพร้อมจริงๆแหละ แค่เขาตกลงนี่คือแบบก็ชุดแต่งงานก็ตัดรอแหละ แล้วก็แบบ <laughs> สถานที่ก็เต็มที่อะ คือบางทีก็แบบนะ คุณก็สับสนนะเนาะ ไอ้สามองว่าคุณเองอะสับสน แล้วมันเหมือนมันมีความแบบไม่เข้าใจอะไรกันขนาดนั้น บางทีสิ่งที่เขาสื่อสารมากับคุณอะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการที่จะแบบว่า ให้คุณอยู่ ในสถานะกับเขาโดยที่ไม่มีสถานะไปตลอดชีวิตหรอก แต่มันเหมือนกับว่าเขาเองยังไม่ถึงจังหวะที่เขาจะได้ตัดสินใจอะไรขนาดนั้นกับความสัมพันธ์จริงๆอะ ซึ่งคุณก็ตีไปอีก ไปในแบบที่ว่าเฮ้ย ไอ้นี่มันต้องหลอกลวงอะ ไอ้นี่มันต้องคิดไม่ไม่ซื่อหรือมันต้องทำให้ความสัมพันธ์ของกูเนี่ยมันมาหลอกให้กูรักแล้วมันก็จะทำให้แบบว่า ยืดเวลาหรือเสียเวลา ซึ่งไอ้สามองว่ามันอาจจะเกิดความเข้าใจผิดระหว่างคุณกับเขาในในเรื่องนี้นะ ที่แบบคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้รักคุณหรือเปล่า หรือว่าการ take care การที่ของเขามัน มันมันโอเคจริงเปล่าวะ แล้วมันจะได้จริงหรือเปล่า มันมีแต่ความแบบ ไม่แน่ใจสับสน เกี่ยวกับการให้และได้รับค่ะ ซึ่ง ไอ้สาวว่าจริงๆนะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะมัน มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะค่ะ มันมันมีความที่ซีเรียสจริงจังอะไรกันได้ไหม มันจริงจังกันได้นะคะ แต่เพียงคุณต้องรออะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เดือนนี้แน่นอนที่แบบว่าอ๋อจะมา success แบบขั้นสุด abundant อะคุยกันคบกันตกลงไม่ ไม่ไอ้สาวว่าไม่ มันยังต้องรออยู่ แต่ถามว่าคุณอยากที่จะชนะกับความสัมพันธ์นี้ไหมแต่ว่าคุณเองก็ไม่ได้ลดละจริงๆ คือถ้ามัน <laughs> ถ้ามันดูกังวลมากอะ บางทีก็อธิษฐานก็ได้เนาะ หรือบางทีก็ขอพร หรือบางทีตอนนี้คุณก็คุณเองก็ทำอยู่เพราะว่าสิ่งที่คุณทำได้มันมันทำได้แค่นี้จริงๆ ถ้าคุณจะมากกว่านี้ไปล็อกคอเขาแล้วแบบเอ้ยมึงสักทีเหอะอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นการกดดันเขาซึ่งมันก็ทำให้เขาอึดอัด เฮ้ยสามารถว่าการสื่อสารก็สำคัญค่ะ บางทีเราเราต้องเหมือนประคับประคองหรือว่า ทำอะไรให้มันได้ดังใจเราทุกเรื่องมันมันไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคน สิ่งที่คุณทำได้คุณต้องรอ ถ้าคุณอยากมีความชัดเจนหรืออยากมีความสัมพันธ์ที่จริงจังซีเรียสกับคนคนนี้อยากจะมีความสุขกับคนคนนี้ บางทีคุณคุณต้องรอก่อนเลยอะรอให้เขาคิดรอให้เขาตัดสินใจหรือว่าให้มันถึงจังหวะโอกาสที่คนคนนี้จะง้างปากออกมาแล้วพูดมาว่าเราได้กันเถอะจริงๆแต่กับการที่คุณแบบจริงจังหรือคุณเป็นคนซีเรียสหรือเป็นคนคำไหนคำนั้นเด็ดขาดอะไรอันนี้ก็เข้าใจนะคะแต่บางที คุณก็ต้องเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาด้วยถ้าคุณอยากจะมี commitment กับเขานะ อ่ะลองดู ลองดู ราศีใดดาวลัคนาใดธาตุใดที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมหกห้า แอร์ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะไฟก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอ่อทอรัส <coughs> ทอรัสราศีพฤษภ เมถุนตุลกุมค่ะเมษสิงห์ธนูแล้วก็พฤษภ โอเคนะคะก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งกองเป็นกำลังใจให้สาวด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย